จะกู้คอนโดทั้งทีแต่ว่าสลิปเงินเดือนหายจบเกมกู้เลยปะพอแบงค์บอกว่าเอกสารทางการเงินเนี่ยสำคัญระดับประเทศเลย เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ต้องตกใจเพราะแบงค์เขาไม่ได้ยึดติดกับแค่สลิปเงินเดือนเขาอะอยากรู้แค่ว่าเรามีรายได้มั่นคงและชัดเจนมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าต้องมีวิธีแก้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นหายใจเข้าลึกๆทำใจเย็นๆ และมีวิธีแก้คือ1ถ้าเกิดว่าในสลิปเงินเดือนเรามีเฉพาะฐานเงินเดือนนะ บางแบงค์เขาอนุโลมแค่ใช้เดือนล่าสุดเดือนเดียวเท่านั้นก็ได้ 2 ไปติดต่อฝ่ายบัญชีบอกว่าอยากขอให้ออกสลิปใหม่ให้สลิปแทนหรืออะไรก็ได้นะ แต่ถ้าเขาบอกว่าออกไม่ได้ อย่างที่ 3 ไปพูดคุยเจรจาใหม่ให้ฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีนั่นแหละ ออกเป็นใบสรุปรายได้เลยจ้ะ เอาสลิปย้อนหลังทั้ง 6 เดือนมาลงอยู่ในเอกสาร A4 เหมือนหนังสือรับรองการทำงานเลย แล้วก็ให้ฝ่ายการเงินหรือว่ากรรมการผู้จัดการเนี่ยเซ็นชื่อและประทับตราบริษัท และถ้ายังไม่ได้อีกนะ ให้ไปขอรายงานนำส่งประกันสังคมนะ เป็นนำส่งเงินสมทบเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าฐานเงินเดือนเราเท่าไหร่แล้วก็ส่งประกันสังคมเท่าไหร่และนายจ้างเราชื่ออะไร แต่อันเนี้ยมันจะมีข้อจำกัดว่ารายได้ที่ max สุดที่เขาให้เนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 บาท และรายได้อื่นเนี่ยมันจะไม่มีโชว์ให้ด้วย และอย่างสุดท้ายที่ต้องทำคือต้องเตรียมเอกสารอย่างอื่นให้ครบให้พร้อมด้วยไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือน statement บัญชีเงินเดือน และสุดท้ายถ้ามีเอกสารเสียภาษีแนบเข้าไปเลยจ้า แต่อย่าลืมเอกสารพวกนี้ก็สำคัญนะ แต่มันไม่ใช่เวทมนต์ถ้าเกิดเรามีเอกสารครบแต่รายได้เราไม่มั่นคง หรือว่าเครดิตเราไม่นิ่งพอโปรไฟล์เราไม่ดีแบงก์ก็ปัดตกได้เหมือนกันเพราะสลิปเงินเดือนคือเอกสารสำคัญที่แบงก์เชื่อถือมากไม่ชัดไม่ครบไม่ตรงอันนี้คือเหตุผลที่โดนปฏิเสธโดนเทกันได้ง่ายมากๆ